สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้ผมมารีวิวสินค้าจาก Lazada น้องเขาเพิ่งมาส่งรอบบ่ายให้อีกสองชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นผมจำได้เป็นกล่องเครื่องมือซ่อมนาฬิกาเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะครับ แล้วก็ที่กดฝาหลังนะครับ กล่องใส่มาอย่างดีนะครับ พัสดุไม่มีปัญหาอะไรเลย เรียบร้อยดีทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาแกะดูสินค้าข้างใน แต่ตัวนี้ก็ส่งนานนิดนึงนะ แต่ผมก็แชท แชท ถามเขาในช่องแชท เขาก็บอกว่าสินค้าเนี่ย ขนส่งมารับไปเนี่ยที่ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ก็วันที่หนึ่ง ไม่รับวันรับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็ใช้เวลาสี่วันก็โอเคครับ แต่ห้าวันผมก็รอฮะ เพราะเราอยากได้อยู่ คือผมมีนาฬิกาเยอะมาก เป็นสิบเรือนอะ ผมก็เลยอยากจะได้ เครื่องมือมาเพื่อที่จะ มาเปลี่ยนถ่านนาฬิกาเองนะครับ ก็ออเดอร์ถูกต้องนะครับ กล่องสินค้าถูกต้อง มีสองชิ้นนะครับ ถูกต้อง เพราะผมมีนาฬิกาเกือบสิบเรือนอะ เป็น เป็นนาฬิกาถ่าน ทีนี้ถ่านมันหมด ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้านก็หลายตังค์ ผมก็เลยคิดว่าลองเอามาดู ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นตัวกดอัดที่เป็นของเครื่องมือนะครับ เขาแพ็คมาดีครับ ก็ถือว่า คุ้มกับการรอคอยครับ ตัวนี้นะฮะ สิ่งที่ผมอยากได้คือตัวเปิดฝาหลังนะฮะ จริงๆเขามีหลายแบบนะ อ่า นี่ตัวเปิดฝาหลังนะฮะ ก็คือตัวงัดฝาหลังนาฬิกา แบบงัด แล้วก็ตัวเปิดฝาหลังนาฬิกาแบบ แบบที่เป็นฝาเกลียวนะฮะ แบบที่เป็นฝาเกลียว จริงๆอ่ะมัน แบบเปิดฝาเกลียวมันก็มีเยอะกว่านี้นะฮะ แต่ ผมไม่ได้ดูไง เห็นเป็นเครื่องมือเขาขายร้านเดียวกันก็เลยเอามาเลย อันนี้เปิด อันนี้ตัวเปิดฝาฝาหลังอัด อันนี้ฝาเกลียวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวตัดสายนาฬิกา ซึ่งแต่ก่อนผมจะตัดสายนาฬิกานี่ผมก็ต้องไป ผมก็ต้องไป ให้ร้านเขาทำให้นะ ทีนี้ก็ทำได้เองละ ตัวตัดสายนาฬิกา แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวตัดสายนาฬิกานะครับ แต่ตัวเป็นตัวค้อนตีออก เขาก็น่าจะมีตัวอะไรที่เป็น ตัวตีออก ก็คือพวกนี้ฮะ นี่นะฮะ พวกตีออก คือ เอานาฬิกาเนี่ยวาง สายนาฬิกาวาง แล้วก็ใช้ คล้ายๆสกัดเล็กๆ ตัวเล็กๆอ่ะ อันนี้เป็นไขควงนะฮะ ตัวมันเล็กมากอ่ะ อันนี้เอาไว้เป็นตีออก หรือว่าใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ไอ้ถอดสายนาฬิกาผมไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่า เราไม่มีฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้ ผมจะใช้ก็คือตัวถอด ฝาเกลียวกับตัวงัดฝาเกลียวนะฮะ สองอย่าง ก็สินค้าที่ให้มาก็ตรงตามต้องการนะครับ ถูกต้องดีทุกอย่าง อ่ะทีนี้มาดูกันอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวนึงเป็นตัว เป็นตัวอัด เป็นตัวอัด เป็นตัวอัดฝาหลังนะครับ คือฝาหลังเนี่ย เป็นฝาแบบงัด ถ้าเรางัดออกมาแล้วเราต้องใช้ตัวอัด ใช้มือกดลงไม่แน่นนะฮะ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อเพราะว่านาฬิกาผมนี่มีตัวอัดอยู่หลายเรือน เอามาแกะดูนะครับ รูปร่างเขาคล้ายๆกับ ก็ตัวอัดทั่วๆไปนะฮะ ตัวอัดฝาหลัง เขาจะมีหลายขนาดหลายไซส์ ก็ตรงตามต้องการฮะ ลักษณะนี้เป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นตัวอัด คล้ายๆกับตัวโยกนะฮะ แล้วก็มีไซส์ ไซส์พลาสติกขอบนาฬิกาเอามาให้อัดบนอัดล่าง ก็ถือว่าตรงตามความต้องการนะครับ สินค้าส่งมาให้ สองอย่างถูกต้องตรงตามความต้องการเครื่องมือ เปลี่ยนถ่านนาฬิกาอย่าเรียกว่าซ่อมเลย เครื่องมือเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะครับ ตัวเปิดฝาหลังแบบงัด ตัวเปิดฝาหลังแบบเกลียว แล้วก็ตัวตัดสายนาฬิกาแท่นรอง ตัวตัดสายนาฬิกาค้อนตอกสายนาฬิกานะครับ ก็ใช้พวกนี้ตอก เขาถือว่าครบครันครับ แล้วก็ตัวอัดฝาหลังนาฬิกา คือนาฬิกาฝาหลังเนี่ยเขามีหลายแบบ เป็นเกลียว เป็น อ่า เป็นแบบอัดนะฮะ หรือว่าเป็นแบบน็อต ของผมมันจะเป็นนาฬิกาผมมีมันจะเป็นแบบอัดฝาหลัง แล้วก็ แบบเป็นเกลียว ก็เลยอยากจะมาทำเอง แต่นาฬิกาที่จะทำเนี่ยคือเป็นนาฬิกาลำลองนะฮะ ไม่ใช่นาฬิการะดับหลายหมื่น ถ้าหลายหมื่นผมไม่ทำนะฮะ ส่งศูนย์อย่างเดียว ก็อยากจะลองทำดูเปลี่ยนฐานดู ดูใน YouTube แล้วก็ไม่ยากเด็กยังทำได้นะครับ แต่ทีนี้สายตาผมไม่ค่อยจะดี แต่ก็ต้องก็ลองดูนะฮะ เดี๋ยวก็ลองดูไหนๆก็ซื้อของมาแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่มีนาฬิกาหลายเรือนนะครับ และไม่อยากส่งร้านให้เขาทำนะครับ อยากจะทำเอง ก็แนะนำนะครับ ซื้อเครื่องมือ สองอย่างนี้รวมประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ สามร้อยมั้ง ตัวนี้สองร้อย รวมแล้วห้าร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าคุ้มครับ ก็หวังคลิปหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ยังมีอีกครับ ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ โอ้รอสี่ห้าวัน